สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่สี่นะครับวันนี้พบกับคุณครูประเดิมชัยเถาแก้วนะครับเราจะเรียนกันในหัวข้อเรื่องการรู้เท่าทันสื่อในสังคมพหุวัฒนธรรมครับโดยตัวชี้วัดของเรานะครับนักเรียนจะสามารถแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนตามวัฒนธรรมไทยได้ครับโดยมาดูกันครับว่าจุดประสงค์ในการเรียนรู้ของเราเนี่ยมีอย่างไรบ้างนะครับหนึ่งเลยคือบอกการปฏิบัติเกี่ยวกับการใช้สื่อในสังคมพหุวัฒนธรรมได้นะครับ สองครับเสนอแนวทางการปฏิบัติตนที่เหมาะสมเกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อในสังคมพหุวัฒนธรรมครับและสุดท้ายครับรู้เท่าทันสื่อในสังคมพหุวัฒนธรรมครับ ต่อไปครับครูจะมีคำถามให้นักเรียนคิดนะครับมาชวนนักเรียนคิดครับว่านักเรียนเนี่ยทำอะไรมีอะไรหรือว่ากำลังเป็นอะไรอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมครับคำถามแรกครับปัจจุบันนักเรียนใช้สื่อบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยอะไรบ้างนักเรียนใช้สื่ออะไรบ้างครับครูให้เวลาพวกเราคิดสักแป๊บหนึ่งครับนักเรียนคิดได้เลยครับนักเรียน หลายๆคนน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับคำตอบใกล้เคียงกันมากเลยนะครับเพื่อนบอกว่าสิ่งที่ใช้อยู่เป็นสื่อบนอินเทอร์เน็ตก็คือ YouTube Facebook Line และก็อะไรครับนักเรียน อีกอื่นๆมากมายเลยใช่ไหมครับ Google อย่างนี้ครับเป็นการใช้สื่อบนอินเทอร์เน็ตที่คล้ายๆกันนะครับหลายๆคนตอบถูกนะครับฉะนั้นคำถามแรกปรบมือให้ตัวเองก่อนเก่งมากเลยนะครับนักเรียนต่อไปครับครูถามต่อเลย แล้วนักเรียนใช้สื่อบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยทำอะไรบ้าง นักเรียนลองนึกไปครับว่าตอนที่นักเรียนใช้เนี่ยนักเรียนใช้ทำอะไรบ้างครับครูให้เวลาพวกเราคิดสักแป๊บหนึ่งครับ เก่งมากเลยนะครับหลายๆคนได้คำตอบแล้วเพื่อนบอกว่าใช้แชทคุยกับเพื่อน ใช้หาข้อมูลใช้ส่งการบ้านหรือใช้ในการเสพสื่อต่างๆในการดูทีวีดูการ์ตูนเหล่านี้ครับ เก่งมากๆเลยนะครับนี่คือการใช้สื่อบนอินเทอร์เน็ตที่อาจจะถูกต้องหรือบางคนอาจจะใช้ในสิ่งที่ไม่ดีเราก็ต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำของผู้ใหญ่นะครับต่อไปครับครูจะมีแชทให้นักเรียนดูครับว่าแชทนี้เขาคุยอะไรกันและถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะตอบว่าอย่างไรฉะนั้นลองอ่านไปพร้อมๆครูและลองคิดตามไปด้วยนะครับ เขาบอกว่ารูปถ่ายน่ารักมากๆเอ๊ะใครทักมาหาเรานะทักมาบอกว่ารูปถ่ายเราน่ารักมากๆเขาก็เลยตอบไปว่าขอบคุณนะที่ชมแต่เรารู้จักกันเหรอเอ๊ะแสดงว่าต้องไม่รู้จักกันถูกไหมครับฉะนั้นเขาก็เลยตอบมาว่าเปล่าแค่ชอบคุยกับคนน่ารัก และตอบมาว่าอยากรู้จักมานัดเจอกันหน่อยได้ไหมเป็นไงครับถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะตอบว่าอย่างไร ฉะนั้นครูให้เวลาพวกเราลองนึกไปครับว่านักเรียนเป็นคนคนนั้นที่โดนถามมาแบบนี้เราจะตอบว่าอย่างไรนะครับครูให้เวลาพวกเราคิดสักแป๊บหนึ่งครับ เก่งมากๆเลยนะครับหลายๆคนน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับทีนี้ครูมีคำถามครับว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์อะไร มันเป็นเหตุการณ์ที่มีใครก็ไม่รู้ถูกไหมครับเป็นคนแปลกหน้าอยู่ดีๆก็ทักมาหาเราเพราะว่าสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยสามารถทักมาหากันได้เลยถูกไหมครับเมื่อเราทักมาแล้วเราจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่านักเรียนเคยเจอไหมครับหลายๆคนบอกว่าไม่เคยเจอแต่บางคนอาจจะเคยเจอถูกไหมครับและเมื่อนักเรียนเจอแล้วนักเรียนจะ ปฏิบัติหรือปฏิบัติตนอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ หลายๆคนตอบได้นะครับว่าเราจะไม่คุยกับเขาต่อและกล่าวปฏิเสธทันทีกล่าวปฏิเสธทันทีและนำข้อมูลเหล่านี้ไปปรึกษากับผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ถูกต้องไหมครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยเป็นข้อปฏิบัติที่เก่งมากๆชาญฉลาดมากๆต้องปฏิเสธเลยนะครับ ต่อไปครับในสังคมศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยที่สื่อสาธารณะมีหลายช่องทางมากๆเลยการสื่อสารอินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถเข้าถึงง่ายสามารถดาวน์โหลดทั้งข้อมูลภาพและสื่ออื่นๆอีกได้ตามที่เราต้องการและค่อนข้างมีเสรีภาพมากๆนะครับช่องทางเหล่านี้ทำให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศหรือมุมมองหรือสิ่งที่เราจะชี้แนะเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมทางเพศเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมเนี่ยปะปนกันอยู่ถูกไหมครับฉะนั้นวัยรุ่นไทยหรือคนอย่างพวกเราเนี่ยเป็นนักเรียนอย่างพวกเราเนี่ยต้องรู้จักในการเลือกหรือเสพสื่อนั้นและปฏิบัติตนต่อสื่อนั้นๆได้อย่างมีคุณภาพต้องมีทักษะชีวิตครับและมีการเรียนรู้ได้อย่างชาญฉลาดในสังคมที่มีพหุวัฒนธรรมครับเราจะต้องรู้เท่าทันสื่อและจะต้องเลือกเสพสื่อที่ดีไม่ถูกหลอกไม่ถูกสื่อโซเชียลหรือสังคมอินเทอร์เน็ตเนี่ยหลอกลวงเราได้นะครับ ครูจึงมีกิจกรรมให้นักเรียนทำครับให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันบอกวัฒนธรรมที่เปิดการรับรู้และเรียนรู้ในปัจจุบันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนักเรียนลองคิดก่อนครับครูให้เวลาพวกเราคิดสักแป๊บหนึ่งครับลองคิดได้เลยครับนักเรียน เก่งมากเลยนะครับหลายๆคนน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับมาดูสิ่งแรกครับว่าในปัจจุบันเนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับหลายๆคนตอบเหมือนครูครับว่ามีสื่อโซเชียลมีเดียถูกไหมครับและมีอะไรอีกบ้างครับที่มีการเปิดการเรียนรู้และสามารถเรียนรู้การรับรู้ในปัจจุบันได้ครับ เก่งมากๆนะครับคือการแต่งกายนั่นเองสิ่งต่อไปครับ หลายๆคนชอบดูนะครับคือภาพยนตร์นั่นเองนะครับหลายๆคนตอบมาว่าอะไรครับรูปแบบการใช้ชีวิตต่างๆนะครับในชีวิตประจำวันถูกไหมครับและสิ่งต่อไปครับหลายๆคนครูเชื่อว่าชอบและก็ อยากที่จะร้องหรืออยากที่จะฟังนั่นคือเพลงนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นการรับรู้หรือว่าเรียนรู้สิ่งต่างๆในเรื่องของเพลงในเรื่องของความเป็นสื่อบันเทิงต่างๆนะครับต่อไปครับเพื่อนจะชอบมากชอบเข้าไปรับรู้เรียนรู้รับรสชิมรสนะครับก็คืออาหารนั่นเองและสุดท้ายครับพวกเราเนี่ยครูว่าหลายๆคนน่าจะชอบแน่เลยสิ่งต่อไปเนี่ยหลายๆคนน่าจะเดาถูกแล้วถูกไหมครับว่าอะไรที่เราชอบก็คือเกมออนไลน์นั่นเองครับแต่เราต้องรู้จักในการเล่นในการเลือกที่จะเล่นเลือกเวลารู้จักกาละและเทศะกาละคือเวลาครับเทศะคือสถานที่เราต้องรู้ครับว่าเวลานี้ควรทำอะไรในสถานที่นี้หรือเปล่านะครับต้องเลือกให้ถูกด้วยนะครับ และเมื่อนักเรียนมีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมในสังคมแล้วเนี่ยเมื่อมันเข้ามาหาตัวเราแล้วบุคคลที่จะมีทั้งหวังดีและไม่หวังดีกับเราเนี่ยทำให้เกิดอันตรายและมีความสูญเสียกับตัวเรามากนะครับฉะนั้นเราจะเลือกปฏิบัติตัวอย่างไรให้ปลอดภัยจากคนกลุ่มนี้ นักเรียนจะเลือกปฏิบัติตัวอย่างไรครับนักเรียนลองคิดดูครับ เก่งมากๆเลยนะครับฉะนั้นเราก็จะต้องปรึกษาผู้ใหญ่ครับเราจะต้องเล่นอยู่ภายใต้คำแนะนำของผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ลุงป้าน้าอาพ่อแม่ผู้ปกครองเราเนี้ยเราขอคำปรึกษาได้นะครับและเราต้องไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆครับไม่ว่าอะไรก็ตามนักเรียนต้องรู้เลยว่าของฟรีไม่มีในโลกฉะนั้นเราต้องศึกษาและรู้เท่าทันมันได้อย่างมีความชาญฉลาดในการใช้สื่อโซเชียลอีกด้วยนะครับ ต่อไปครับการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดในสังคมพหุวัฒนธรรมเราต้องตระหนักในความเป็นพลเมืองของโลกนะครับเพราะทุกส่วนของโลกเนี่ยจะถูกเชื่อมโยงกันด้วยเทคโนโลยีถูกไหมครับเพราะว่าเราอยู่ประเทศไทยเนี่ยเราอาจจะคุยกับคนประเทศญี่ปุ่นได้คนสหรัฐอเมริกาได้เพราะมันเชื่อมถึงกันทั้งโลกนะครับการสื่อสารเนี่ยจะทันสมัยมากนักเรียนเห็นไหมครับว่ามีข่าวใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นข่าวที่ต่างประเทศเราก็จะได้รับรู้ได้อย่างเร็วและทันท่วงทีเพราะมันเชื่อมโยงกันฉะนั้นเราจึงต้องมีการตรวจสอบครับว่าข่าวที่เราได้รับเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าเราต้องมาทบทวนว่าค่านิยมต่างๆที่เราได้มาทั้งเรื่องเพศหรือเรื่องอื่นๆเนี่ยมันมีประโยชน์หรือมีโทษมีผลต่อเราหรือเปล่านะครับว่าในระยะสั้นระยะยาวเนี่ยมันจะส่งผลต่อเราอย่างไรเมื่อเราเสพสื่อสิ่งนั้นไปแล้วเราเกิดความเชื่อต่อสิ่งนั้นไปแล้วในระยะสั้นมันจะเกิดผลกระทบอย่างไรต่อเรา และต่อต่อไปในระยะยาวเนี่ยจะส่งผลอย่างไรนะครับและนักเรียนเนี่ยเคยได้รับรู้ข่าวมาบ้างไหมครับว่าต่างประเทศเขามีข่าวอะไรและเราเผลอไปเชื่อหรือเปล่าโดยที่เรายังไม่ได้สืบว่าข่าวนั้นจริงหรือไม่จริงครูคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยเผลอเลอไปบ้างแต่ว่าเมื่อเราได้เรียนแล้วเนี่ยเราต้องคิดนะครับไต่ตองก่อนว่าสิ่งนั้นถูกหรือไม่ถูกดีหรือไม่ดีนะครับ ต่อไปครับการพัฒนาทักษะการรู้เท่าทันสื่อนะครับเราต้องมีทักษะในการเข้าถึงสื่อที่หลากหลายมีคุณภาพมีความสามารถความเข้าใจนักเรียนต้องสามารถตีความและประเมินค่าและตัดสินใจที่จะเลือกสื่อชนิดนั้นๆครับว่ามีความหลากหลายอย่างไรและมีอันตรายต่อเราหรือเปล่าแล้วนักเรียนเคยไหมครับว่านักเรียนเนี่ยเคยเข้าไปเรียนรู้สิ่งนั้นสื่อนั้นๆแล้วมันเกิดอันตรายหรือไม่อันตรายนักเรียนจะสามารถตัดสินใจได้อย่างไรครับ อ่าหลายๆคนตอบถูกนะครับเราต้องตัดสินใจจากเนื้อหาที่มาและความน่าเชื่อถือถูกไหมครับฉะนั้นเราต้องตัดสินใจให้ได้เมื่อเราเสพแล้วอย่าเชื่อครับเราต้องดูว่าเอ๊มาจากสำนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือแค่ไหนเราลองนำไปปรึกษาผู้ใหญ่สิว่าเอ๊ข่าวนี้มันจริงหรือเปล่าเราควรเชื่อได้หรือไม่ฉะนั้นนักเรียนต้องรู้เท่าทันสื่อด้วยนะครับ ต่อไปครับการเคารพตนเองเคารพผู้อื่นและเคารพความหลากหลายครับเราต้องให้คุณค่าให้ความภาคภูมิใจลักษณะทางกายภาพครับไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเป็นอย่างไรมีผิวสีดำผิวสีขาวลักษณะทางกายภาพจะเป็นอย่างไรอ้วนผอมสูงเตี้ยเราไม่ควรคำนึงถึงความแตกต่างสิ่งนั้นครับไม่ต้องคำนึงถึงชาติพันธุ์รวมถึงตัวตนทางเพศของเพื่อนนะครับให้ความสำคัญครับต่อการปกป้องสิทธิของเพื่อนนั้นๆและต้องปกป้องสิทธิของตัวเองอีกด้วยนะครับ ต่อไปนะครับต้องให้ความเคารพผู้อื่นและเคารพความหลากหลายของบุคคลอื่นๆครับในสังคมนะครับเช่นเราต้องมีความภาคภูมิใจในตัวเองและต้องเคารพผู้อื่นไม่ว่าเพื่อนจะเป็นอย่างไรก็ตามไม่ว่าเพื่อนจะมีลักษณะอุปนิสัยอย่างไรเราต้องเคารพความหลากหลายของแต่ละบุคคลนะครับ ต่อไปครับเป็นการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดในสังคมพหุวัฒนธรรมครับ หนึ่งเลยต้องตระหนักในความเป็นพลเมืองของโลกถูกไหมครับ และต้องพัฒนาทักษะการรู้เท่าทันสื่อต้องเคารพตัวตนเคารพผู้อื่นและเคารพความหลากหลายนะครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องนำมาปรับใช้ กับตัวเองและนำไปเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับต่อไปครับเราลองมาดูซิว่าถ้าสมมุติว่ามีข้อความนี้เราเกิดไปเห็นขึ้นมาว่าด่วนมือถือรุ่นยอดฮิตลดราคาเกินครึ่งซื้อตอนนี้ฟรีของแถมอีกมากมายกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยด่วน เราจะกด เลยไหมครับ นักเรียนหลายๆคนอาจจะเผลอไปกดแต่เราต้องยั้งตัวเองไว้ก่อนว่าเราไม่ควรกดถูกไหมครับเพราะว่าอาจจะเป็นลิงก์ที่อาจจะเป็นสแปมก็ได้อาจจะเป็นไวรัสก็ได้หรืออาจจะเป็นลิงก์ที่มันหลอกเราก็ได้ฉะนั้นไม่ควรเลยนะครับฉะนั้นเราต้องนำข้อมูลนี้ไปปรึกษากับผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ว่าเอ๊ะถ้ามันมีแบบนี้มาเราควรจะเชื่อหรือเปล่าหรือว่าอาจจะลดจริงก็ได้แต่ว่าต้องดูว่าที่มานั้นมีความน่าเชื่อถือแค่ไหนถูกไหมครับอย่ากดแบบปัจจุบันทันด่วนหรือว่าทำอย่างใจร้อนรวดเร็วอันนี้ไม่ถูกต้องเลยนะครับอันนี้ไม่ควรทำนะครับนักเรียน ให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์เกี่ยวกับการรับสื่ออินเทอร์เน็ตนะครับในสังคมพหุวัฒนธรรมส่งผลต่อพฤติกรรมทางเพศที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมโดยทำลงในแผนภาพความคิดนะครับนักเรียนโดยทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นการรับสื่ออินเทอร์เน็ตในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับซึ่งด้านบนก็จะเป็นพฤติกรรมทางเพศที่เหมาะสมและด้านล่างก็จะเป็นพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เหมาะสมนะครับนักเรียนทำตามแบบนี้เลยนะครับนักเรียนนักครูให้เวลาพวกเราไปทำสักแป๊บหนึ่งครับ เก่งมากๆเลยนะครับหลายๆคนน่าจะทำเสร็จแล้วนะครับครูจึงขออนุญาตยกตัวอย่างเพื่อนหนึ่งคนครับเพื่อนบอกว่าพฤติกรรมทางเพศที่เหมาะสมเนี่ยคือการแสดงออกทางเพศที่เหมาะสมกับวัยของตนมีทักษะในการเรียนรู้สื่อมีการใช้สื่ออย่างเป็นประโยชน์เคารพความหลากหลายของผู้อื่นครับในส่วนของพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเนี่ยเพื่อนเขียนว่าใช้ความรุนแรงไม่เคารพสิทธิของผู้อื่นเผยแพร่ภาพที่ไม่เหมาะสมในเรื่องเพศอันนี้ไม่ดีเลยนะครับนักเรียนฉะนั้นปรบมือให้เพื่อนคนนี้ครับทำเก่งมากเลยทำถูกต้องนะครับปรบมือครับนักเรียน เก่งมากๆเลยนะครับและจากที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยเนื้อหาทั้งหมดที่เราเรียนไปแล้วเราจะมาลองทำแบบทดสอบกันว่าเราจะตอบคำถามได้ถูกต้องมากน้อยเพียงใดนะครับมาดูข้อแรกเลยครับนักเรียน ข้อหนึ่งคือข้อใดเป็นการค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตที่ถูกต้องกอไก่ครับเลือกเชื่อข้อมูลที่เว็บไซต์สวยๆงามๆอันนี้ถูกต้องหรือเปล่าครับ ขอไข่ครับใช้ข้อมูลจากแหล่งที่มีที่มาของข้อมูล คอควายครับนำข้อมูลจากเว็บไซต์ที่มีข้อความมากที่สุดดีหรือเปล่าครับ งองูครับเลือกข้อมูลที่มีภาพประกอบเด่นชัด ครูให้เวลาพวกเราคิดสักแป๊บหนึ่งครับว่าอันไหนเป็นการค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตที่ถูกต้องครับ เก่งมากๆเลยครับนักเรียนหลายๆคนน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับคือข้อขอไข่นั่นเองใช้ข้อมูลจากแหล่งที่มีที่มาของข้อมูลครับปรบมือให้ตัวเองครับนักเรียนเก่งมากครับเก่งมากๆเลยนะครับมาดูข้อต่อไปครับนักเรียน ข้อใดมีการใช้สื่อได้อย่างปลอดภัยกอไก่ครับเปิดกล้องพูดคุยกับคนแปลกหน้าปลอดภัยหรือเปล่าหรือไม่ปลอดภัยครับ ขอไข่ครับกดเข้าลิงก์ที่ไม่มีแหล่งที่มาตามผู้อื่น คอควายครับ เข้าดูคลิปการสอนเพิ่มเติมทุกวัน งองูครับบอกข้อมูลส่วนตัวของตนเองในโซเชียล ครูให้เวลาพวกเราคิดสักแป๊บหนึ่งครับว่าข้อใดเป็นการใช้สื่อที่ปลอดภัยครับ เก่งมากเลยหลายๆคนน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับคือข้อคอควายนั่นเองเข้าดูคลิปการสอนเพิ่มเติมทุกวันส่วนข้ออื่นอันตรายครับอย่าทำเด็ดขาดนะครับ ข้อต่อไปครับข้อใดเป็นผลเสียจากการหลงเชื่อผู้อื่นที่ไม่รู้จักผ่านโลกอินเทอร์เน็ตครับ กอไก่ครับสิ้นเปลืองค่าอินเทอร์เน็ตครับ ขอไข่ครับอาจถูกหลอกและเป็นอันตรายในเรื่องเพศ คอควายครับเสียเวลาในการพูดคุยกับคนแปลกหน้า และงองูครับเครื่องมือที่สื่อสารได้รับความเสียหายครับครูให้เวลาพวกเราสักคิดสักครู่หนึ่งครับนักเรียน แล้วมาตอบครูนะครับว่าตรงกับที่ครูเฉลยหรือเปล่า หลายๆคนน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับเฉลยคือข้อขอไข่ครับอาจจะถูกหลอกและเป็นอันตรายในเรื่องเพศนั่นเองครับ ฉะนั้นการเรียนรู้เท่าทันสื่อในสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ยจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยมีทักษะชีวิตมากขึ้นไม่ถูกหลอกครับไม่หลงเชื่ออะไรที่มันเข้ามาง่ายอะไรที่ได้มาง่ายได้มาฟรีไม่มีในโลกนักเรียนต้อง ฟังไว้และนักเรียนต้องคิดไว้เสมอครับและนักเรียนจะสามารถใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขและจะส่งผลต่อพฤติกรรมทางเพศให้นักเรียนเนี่ยแสดงออกได้อย่างเหมาะสมกับบุคคลที่นักเรียนรู้จักและแสดงออกได้อย่างเหมาะสมกับคนแปลกหน้านะครับนักเรียนจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขอีกด้วยครับ ต่อไปครับครูจึงมีชิ้นงานให้นักเรียนทำครับให้นักเรียนเนี่ยเสนอแนวทางในการปฏิบัติตนเกี่ยวกับการเรียนรู้เท่าทันสื่อในสังคมพหุวัฒนธรรมที่เหมาะสมกับตนเองพร้อมอธิบายผลที่เกิดขึ้นลงในแผนภาพความคิดครับครูมีตัวอย่างแผนภาพความคิดให้นักเรียนดูนะครับอ่านให้นักเรียนดูเลยนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับในกรอบสีเขียวจะเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับตนเอง ถ้านักเรียนปฏิบัติครับก็จะมีผลเกิดขึ้นตามข้อบนครับแต่ถ้านักเรียนไม่ปฏิบัติเนี่ยจะเกิดผลขึ้นตามข้างล่างนี้นักเรียนเขียนได้เลยนะครับฉะนั้นครูให้เวลาพวกเราไปเขียนและไปทำสักแป๊บหนึ่งครับนักเรียนไปทำได้เลยครับ หมดเวลาแล้วนะครับฉะนั้นหลายๆคนน่าจะทำเสร็จสิ้นแล้วนะครับครูขออนุญาตยกตัวอย่างของเพื่อนหนึ่งคนให้นักเรียนดูนะครับเพื่อนเขียนมาว่าหนึ่งเลยคือแต่งกายสุภาพเหมาะสมกับกาลเทศะยอดเยี่ยมครับสองคือให้เกียรติซึ่งกันและกัน สามครับไม่ใช้สื่ออินเทอร์เน็ตในทางที่ไม่ถูกต้องครับเพื่อนเขียนแนวทางมาได้ดีมากๆเลยนะครับถ้านักเรียนปฏิบัติตามนี้ผลที่เกิดขึ้นคือเป็นสิ่งที่ชื่นชมต่อผู้คนที่พบเห็นครับและสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ แต่ถ้านักเรียนไม่ปฏิบัติตามนี้นะครับจะทำให้นักเรียนเนี่ยมีพฤติกรรมที่ล่อแหลมส่งผลให้เกิดอันตรายต่อตนเองอีกด้วยครับฉะนั้นเพื่อนเขียนมาดีและถูกต้องมากๆฉะนั้นปรบมือให้เพื่อนครับเก่งมากๆเลยนะครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสื่อสารและการเรียนรู้ในสื่ออินเทอร์เน็ตโลกอินเทอร์เน็ตไปแล้วเนี่ยนักเรียนเป็นความรู้หรือเป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยครับนักเรียนสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างดีมากๆเลยเมื่อนักเรียนนำไปปรับใช้เนี่ยจะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปลอดภัยไม่ถูกสื่อเนี่ยล่อลวงในเรื่องของเพศในเรื่องของการสูญเสียต่างๆอีกด้วยนะครับนักเรียนต้องนำไปปรับใช้ให้ ชีวิตประจำวันเนี่ยดำเนินได้อย่างมีความสุขและอย่าลืมครับนำไปบอกเพื่อนครับว่าการเสพสื่อแบบนี้ไม่ถูกต้องไม่ดีอย่างไรและควรเสพสื่อได้อย่างปลอดภัยอย่างไรนำไปเผยแพร่ต่อครับกับคนในครอบครัวให้สามารถเสพสื่อได้อย่างปลอดภัยและยังเผยแพร่ข้อมูลนี้กับคนในสังคมในชุมชนได้อีกด้วยครับและทุกคนก็จะไม่ถูกหลอกจากสื่ออินเทอร์เน็ตที่มีข่าวถูกหลอกกันอยู่ทุกๆวันนะครับฉะนั้นเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมมีความสุขนะครับฉะนั้นเนื้อหาวันนี้หมดแต่เพียงเท่านี้หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ไปเผยแพร่และนำไปปรับใช้กับตัวเองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ